เนี่ยในไลน์ผมเนี่ยเยอะมากนะครับ ไม่รู้จะแชร์ให้เพื่อนได้ยังไงนะฮะผมก็เลยคิดว่า เรามารู้จักกันแล้วเนี่ยเราสร้างห้องไลน์ขึ้นมาต่างหากนะครับ ก็ตรงนี้ คิดว่าหลังจากเนี้ยถ้าผม มีข้อมูลดีๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ ที่จะเอาไปต่อยอดศึกษาพัฒนาอาจจะมีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ตรงเนี้ยผมยินดีที่จะแชร์เข้าไปให้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งที่สุดนะครับในโลกของโซล่าหรือว่าในภาคใต้หรือในสงขลาผมยังมีเรื่องที่ต้องพัฒนาและเรียนรู้เยอะนะครับ ทีนี้ ผมก็ดีใจนะครับ เจอพี่ประเสริฐนะครับ เจอพี่วุฒินะฮะเจอหลาย ๆ ท่าน ผมอาจจะเรียกชื่อจำไม่แม่น แต่ผมจำได้ว่าไอ้สิ่งที่เราคุยกันเนี่ย ผมตั้งแต่วันแรกนะครับ ตั้งแต่ก่อนมา พี่ประเสริฐเนี่ยรู้จักกันมาระยะหนึ่ง พอผมรู้ว่าพี่ประเสริฐอยากอบรม ผมบอกพี่ประเสริฐเนี่ยใช้วิธีเนี่ยอบรมสมัครเข้ามานะครับ ก็ได้เข้ามาอบรมกัน ถ้าไม่มีโครงการนี้ผมกับพี่ประเสริฐคงหาโอกาสเจอกัน คือเวลามันคงไม่แมทกันนะครับเราก็มาเจอกันนี้ก็ดีใจนะครับ เจอวิทยากรนะครับ เจอทาง ทีวีบุรพาสตาฟนะครับท่านอาจารย์ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีโอกาสที่ไปอบรมของทางสำนักงานฝีมือแรงงานที่พัทลุง สไตล์ตรงนั้นก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะ ความตั้งใจและปณิธานของผมเนี่ยผมคิดว่าเราทำมาปีที่ 7 เนี่ยประสบการณ์ที่มันผมบอกว่า มันล้มเหลว หรือว่าอาจจะยังไม่ถึงจุดที่เราอยากจะไปถึงเนี่ยผมก็อยากจะเอามาแชร์กันตรงนี้นะครับ ว่าอะไรยังไงก็หลังจากเกิดห้องไลน์ตรงเนี้ยอยากให้ ทุกคนได้ติดตามเนาะเพราะว่าเวลาผมอาจจะมีสัมมนาฟรีหรือว่า webinar อะไรเนี่ยผมก็จะแชร์ผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกข้อมูลที่เกี่ยวกับการทำโซล่าที่ผมเคยได้ทำมาเนี่ยรูปอะไรต่างๆถ้าอยากจะดูเดี๋ยวผมก็อาจจะแชร์เข้าไปเป็นโฟลเดอร์เอาไว้ศึกษานะครับ แล้วก็ผมคิดว่า เรื่องของโซล่าเนี่ยมันมีเรื่องที่เทคโนโลยีมันไม่หยุดนะครับ เหมือนพวกคอมพิวเตอร์มือถือ หรือนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ผมเองรู้จักกับทางซัพพลายเออร์ ของเมืองไทยนะครับ หลายยี่ห้อพวกแผงอุปกรณ์ต่างๆ คือผมไม่ได้ว่าจะมาขายของนะ แต่ว่าไอสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปขอเปอร์เซ็นต์อะไรจากซัพพลายเออร์นะครับ เพียงแต่เราบอกว่าสิ่งที่เราได้ ลองผิดลองถูกลองใช้เนี่ย ผมสามารถให้คำแนะนำกับเพื่อนๆในนี้ได้นะครับว่า แผงโซล่าใช้สเปคไหนยังไงอินเวอร์เตอร์หัว MC4 สายไฟนะครับวิธีการเหมือนเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมแชร์ว่าเอาเครื่องมือเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าทำนิดเดียวไม่จำเป็นต้องซื้อ แต่ว่ามันมีอยู่ประโยคนึงที่ผมก็จดจำมาใช้นะครับ ก็คือที่ผมเคยแชร์ในวงสันทนาการเนี่ย ผมบอกว่าเราให้สิ่งที่เกินจากความคาดหมาย หรือความคาดหวังของลูกค้านะครับ นั่นคือหัวใจที่เราอยากจะให้เหมือนกับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ เสียดายว่า รุ่นอบรมมีแค่ 20 นะครับ ผมอยากให้จัดแบบภาคใต้เนี่ยทุกจังหวัดเลย แล้วระดมมาถ้ามี meeting ใหญ่ได้เนี่ย 400 คนจัดมาหลังจากนี้อีกกี่เดือนก็ตามนะครับ แล้วก็อาจจะลองติดตามจากคุณประเสริฐเป็นไงบ้างครับ อีก 6 เดือนหลังจากนี้ หลังจากที่ผ่านนี้มาแล้วได้รู้จักเพื่อนเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างวันเนี้ยพี่เสริฐแกถามคำถามตั้งแต่คืนแรกกับผมเกี่ยวกับเรื่อง cohesion relay ผมก็พยายามไปหาคำตอบมาให้นะครับคำตอบนี้อาจ จะทำให้มั่นใจได้มากน้อยไม่รู้ แต่เดี๋ยว คุณเสริฐก็จะต่อยอดได้นะครับ ว่าเดี๋ยวไปถามผู้เรื่องนี้ ก็ลองมา discuss กันดูในเชิงวิศวกรรม ผมเองเนี่ยผม <coughs> ไม่ได้เรียนทางด้านไฟฟ้ากำลังมานะครับ จบไฟฟ้าสื่อสารมาแล้วก็มีโอกาสไปทำงานในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพราะฉะนั้นเรื่องเชิงนโยบายอะไรบางอย่างเนี่ยผมก็อาจจะมี connection กับเพื่อนๆสมัยเดียวกัน ตอนนี้ก็โตขึ้นมาเป็นระดับบริหารนะครับ เรื่องนโยบายโซล่าเราสามารถสอบถามเขาได้แบบตรงไปตรงมานะครับทางซัพพลายเออร์หรือว่าทางเพื่อนๆที่เขาอาจจะเป็นสามัญวิศวะวุฒิวิศวะนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องโซล่าเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยผมรู้ละบทบาท ที่ผมจะสามารถช่วยเรื่องโซล่าในส่วนของทางภาคใต้เนี่ยก็คือผมอาจจะเป็นเขาเรียกว่าสะพานเชื่อม หรือเป็น connection เป็นสะพานให้ทุกคน มาใช้เราอะนะครับ แล้วตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของเงินทองนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของค่าตอบแทนนะครับ สิ่งที่เราให้นะครับ ก็เหมือนกับที่อาจารย์ไพโรจน์บอกได้รู้จักกัน บางครั้งเนี่ยผม อาจจะขับรถมา ผ่านละแมยางรั่ว ผมโทรเอาพี่วุฒิ ผมยางรั่วมีที่ไหนช่วยผมได้ นี่คือมันก็จะเกิด connection ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ผม ความเป็นเพื่อนน่ะ สำคัญที่สุดนะครับ give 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 เหมือนตอนเราเรียนมัธยมเนี่ย เพื่อนลอกการบ้านเราให้เพื่อนลอก เพื่อนลอกเราเราลอกเพื่อนอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นพอมาในโลกอาชีพเนี่ย ผมอยากให้แบบลองเปิดใจดูเนาะผมพูดเรื่องเนี้ย สำหรับที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นกึ่งทางการ แต่ว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ยผมอยากจะถ่ายทอดออกไปให้กับคนที่ทำเรื่องของโซล่าเนี่ย ในภาคใต้ เนื่องจาก เรามีความคิดที่ถูกฝังหัวมาว่าภาคใต้ไม่เหมาะสำหรับการทำโซลาร์เซลล์นะครับ เรื่องของฝน8แดด4เมื่อ 7 ปีก่อนผมเชื่อแบบนั้น แต่ณวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ เหมือนกับเป็นมดงานของระบบใหญ่ๆ ผมเดินทางไปทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก แต่ยังไม่เคยได้ทำระบบใหญ่ในภาคใต้นะครับ ณวันนี้เรารู้แล้วเรื่องฝน8แดด4ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ อยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆเนี่ย เอาเรื่องเนี้ย ไปบอกกล่าวกับผู้ใช้ไฟที่เขาอยากจะประหยัดค่าไฟนะครับปีหนึ่งเนี่ยเรื่องของการผลิตไฟฟ้า อันนี้เราไม่ได้มองในแง่ของ commercial นะครับ คือถ้าเกิดมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมานั่งอยู่เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยน mindset ของพนักงานหรือ engineer ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ว่าวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่สามารถผลิตไฟฟ้าขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนไฟฟ้าคือผลิตจากเขื่อน เดี๋ยวนี้ผลิตบนหลังคาของเจ้าของอาคารได้นะครับ แล้วต้นทุนเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้า อาคารทุกหลังนะครับที่มีการใช้ไฟเยอะเนี่ยเราสามารถเอาตรงนี้ แล้วเราเป็นสะพานเชื่อมเราเป็นผู้ปฏิบัติที่ทำให้มันเกิดการผลิตไฟเองจากเจ้าของอาคารได้เนี่ยมันช่วยในภาพรวมของประเทศ คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ลดกำลังการผลิต ที่จะต้องทำจากเดิมเนี่ยพออาคารต่างๆเริ่มทำเองได้ นั่นหมายถึงการประหยัดค่าเชื้อเพลิงนะครับต่อปีเป็นเงินหลักหลายหมื่นล้านบาท นี่คือสิ่งที่เราทำให้กับประเทศครับ ไม่ใช่เรื่องว่าเราทำแล้วเราจะได้ตังค์จากการไปขาย solar roof ให้ลูกค้านะครับ อันนี้เปลี่ยน mindset เลย เพราะฉะนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องสนับสนุนนะครับ 1 นโยบาย 2 การทำความเข้าใจให้กับเจ้าของอาคารที่มีการใช้ไฟเยอะ mindset ที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดโรงงานเขาลดค่าไฟลงรายได้ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหายทำให้โบนัสน้อยลง อันนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องเปลี่ยน mindset เลย ถ้าหากผมยังทำงานอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตอนนี้แล้วเป็นคนที่ดูเรื่องนโยบายเนี่ยผมจะบอกกับทางท่านผู้ว่าการการไฟฟ้านะครับว่าสนับสนุนให้เต็มที่ เพราะนั่นคือการประหยัดเงินที่เราต้องจ่ายออกให้ต่างชาติในการซื้อน้ำมันเข้ามานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตไฟ เนื่องจากเขื่อนตอนนี้ปริมาณน้ำมันไม่สามารถจะ control ให้เขาผลิตไฟออกมาได้เหมือนสมัยก่อนนะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนมีผล ก็มีเรื่องของการเอาน้ำมันมาช่วยนะครับในการผลิตนี่คือภาพรวมของประเทศ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูประเทศญี่ปุ่นจีนหรือประเทศอื่นนะครับ ตอนนี้เรื่องนี้เขาคือถือว่าเป็นนโยบายระดับชาติที่อนาคต <coughs> เรื่องของพลังงานเนี่ยเหมือนเราดูในหนังอะพลังงานในอนาคตเป็นสิ่งที่หายากนะครับ มันก็มีราคา เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีศักยภาพในการทำอยากให้แบบ เนี่ยทุกคนในเนี้ยตอนเนี้ยอยู่ในโลกของโซล่าละอาจจะไม่มีประสบการณ์ไม่เคยทำแต่ว่าถ้าลองมาศึกษาเรียนรู้ คือผมนี่ตอนนี้คือแบบข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากนะครับ คือในความคิดในสิ่งที่เราเห็นเรียนรู้เนี่ย ผมพอเห็นโครงการแบบนี้ผมดีใจนะที่ได้มาเจอเพื่อนทางนี้ เพราะถ้าเกิดผมไปอยู่ในรุ่นที่สงขลาผมก็อยู่สงขลาอยู่ละเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมตั้งปณิธานว่าผมจะไม่ไปเล่ร่อนทำงานเป็น sub เป็น installer ต่างๆ แต่ผมอยากจะมาช่วยถ่ายทอดแล้วก็สร้างนะครับ นี่คือระดับเขาเรียกว่า ไม่ใช่ skill ชาวบ้านนะครับ นี่คือ skill ของ technical นะครับ ถ้าไปเรียนในระดับมหาลัยคุณสามารถเป็นวิศวกรได้เลยนะครับ ผมเห็นทักษะ ผมเองเนี่ย <coughs> ผมไขน็อต ตัดสายไฟ ผมสู้พวกพี่ๆที่นั่งที่นี่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมอยากจะช่วยได้ก็คือเรื่องของแนวคิดนะครับ การถ่ายทอดความรู้แล้วก็ ผมก็คิดว่าข้อมูลผมค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ ในการที่จะนั่นก็ อยากจะหนุนนำนะครับ ว่าไหนๆเราก้าวเข้าสู่โลกของโซล่าแล้วเนี่ย มันพัฒนาต่อได้อีก คือตอนแรกๆเนี่ยมันมีแต่โซล่าตอนนี้เรื่องของ storage กำลังมานะครับ ก็จะมีบริษัทลูกของปตทนะครับ EA เป็นมหาชนนะครับ บางจากบ้านปู Power นะครับก็มีของหัวเว่ยที่จะนำเรื่อง storage เข้ามาในปี 64 นี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีเรื่องของรถยนต์ EV นะครับ มีพวก Station Charger พวกเนี้ยมันอยู่ใน loop แล้ว คือโซล่าผลิตปุ๊บชาร์จลงแบตลงใน storage storage ก็จ่ายไฟ ในบ้านที่มีรถ EV ผ่าน Solar Charger นะครับ แล้ว รถ EV เนี่ยตัว storage ก็สามารถที่จะแปลงกลับมาหาตัว EV Charger แปลงไฟกลับมาเป็น 220 ในบ้านได้อีก เพราะฉะนั้นต่อไปบ้านเนี่ย ที่มีศักยภาพมีกำลังซื้อเขาสามารถที่จะเป็นผู้ผลิตนะครับ แล้วก็เป็นทั้งผู้ขายไฟไฟที่เหลือสามารถขายให้เพื่อนบ้านได้ อันนี้คือในอนาคตอันใกล้เนี่ยผมว่าใน 4-5 ปีข้างหน้าได้เห็นแน่ๆนะครับ ก็ ผม เดี๋ยวมีอะไรก็คุยกันต่อใน after class นะครับ ก็จริงก็อยากจะขอบคุณทีวีบุรพานะครับ ที่ให้โอกาสผม ได้มาที่ชุมพรนะครับขอบคุณ พี่คณาวุฒินะครับที่ ให้การดูแลข้อมูลต่างๆ ก็ผมคิดว่าเนี่ยในห้องไลน์เนี่ยมันจะเป็นจุดประกาย เมื่อเช้านี้ผมก็คุยกับรุ่นน้องคนหนึ่งที่อบรมที่ศูนย์สงขลาผมบอกว่า ลองดูนะผมทำห้องไลน์มาแล้ว แล้วก็ที่ชุมพรเนี่ยทางทีวีบุรพาก็บอกว่า ไม่เคยเห็นไซต์ไหนที่มีการอบรมแล้ว คนที่มารวมตัวกันเนี่ยคือเหมือนกับสนิทกันแบบเป็น10 ปีอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบว่าถ้าตรงเนี้ยมันมีการสร้างบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ มีความสนใจนะครับในเรื่องพวกนี้ผมยินดีนะครับ เรื่องข้อมูลเนี่ยผมคิดว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นประโยชน์ที่จะช่วยพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาไปได้นะครับ ก็เดี๋ยว อยากจะให้อาจารย์ก็ถ้ามีเรื่องที่เกี่ยวกับตรงนี้เราก็แชร์กันนะครับ คือผมก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสผมได้พูดนะครับ ก็ใครมีอะไรอยากพูดก็เชิญครับ ขอบคุณมากครับ